สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางจันศรีสุธรรม เป็นผู้แทนชมรมผู้สูงอายุบ้านปางหมู วัตถุประสงค์ ของชมรมผู้สูงอายุบ้านปางหมูเรานะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนทุกกลุ่มวัย ได้แก่ ผู้สูงอายุเด็ก เยาวชนและผู้พิการ ให้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน อีกทั้งเป็นยังเป็นการเปิดโอกาสให้ ผู้พิการ ออกมาสู่สังคมภายนอกมากขึ้น ให้เขาเหล่านั้นได้มี งานทำเนาะเข้าร่วมโครงการ ความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งในปี สองห้าหกแปด นี้ มีผู้พิการและครอบครัวได้รับทุนจำนวน เก้า คนค่ะ ที่จะได้นำผลงานการดำเนินงาน รายคน ดังต่อไปนี้ค่ะ
นายคาวี สิทธิสมานฉันท์ อยู่บ้านห้วยโป่งออน ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นผู้ดูแลคนพิการใช้สิทธิแทน นางสาวภา สิทธิสมานฉันท์ ซึ่งเป็นผู้พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ออโต้เอ็กซ์ จำกัด สนับสนุนอาชีพโครงการเกษตรผสมผสาน สิ่งที่ได้รับการสนับสนุน เลี้ยงวัว เลี้ยงกบ ปลูกผลไม้ ได้แก่ ต้นทุเรียน ต้นเงาะ ต้นมังคุด ต้นอินทผลัม ต้นแอปเปิ้ล ต้นองุ่น ต้นสะตอข้าว และต้นแก้วมังกร ขอขอบคุณบริษัท ออโต้เอ็กซ์ จำกัด ลุงบุญโท ป้าอุ๊ด กลุ่มผู้สูงอายุบ้านปางหมู กรรมการชมรมร่วมใจชาติพันธุ์ปันสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน สมาคมสถาบันปัญญาวิถี สมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทย สอค มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม และศูนย์บริการคนพิการตำบลชมพู ที่ช่วยเชื่อมประสานงานจัดการงานเอกสารต่างๆ และสนับสนุนทุนโครงการอาชีพเกษตรผสมผสาน เพื่อความมั่นคงทางอาหารให้กับคนพิการและครอบครัว ส่งผลให้มีทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ